สวัสดีค่ะคุณแจ็ค ขอบคุณนะคะสำหรับ ออของขวัญในวันวาเลนไทน์ปีนี้นะคะก็คือปีหกห้า เป็นปีแรกที่เรา คบกัน อย่างจริงจังแล้วก็เปิดเผยนะคะก็คือ มีความรักที่ดีๆมอบให้กันแล้วก็ มีความผูกพันที่ดีที่มีให้กัน ในทุกๆวันนะคะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ น้ำหอมที่คุณส่งให้ฉันนะคะ ขอบคุณมาก ไม่คิดว่าจะได้รับในวันนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็น ของขวัญชิ้นนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า เพราะว่าแสงไฟมัน ก็สว่างเนาะประมาณนี้ค่ะ นะคะ ชัดไหม โอเค ก็ขอบคุณนะคะสำหรับของขวัญกล่องนี้แล้วก็ ข้างในก็เป็น ดอกกุหลาบสีแดงนะคะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ตามด้วยช็อกโกแลต ถามว่าชอบไหม ก็ชอบนะคะ ก็ ถูกใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทำเพื่อฉัน แล้วก็ ทำเซอร์ไพรส์ฉัน ใน เดือนแห่งความรัก เดือนนี้ ขอบคุณมากนะคะ รักคุณค่ะ